ไปเพื่อนใส่
ถ่ายแล้ว
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง กำลังตัดตีนเห็ด ล้างเห็ด
สบายดีเด้อ อีหยังนี่ สิแกงหรือสิต้ม
นึ่งหมดแล้วแม่เด้อแกง แม่ว่าเห็ดมันหืน
นั่นยังได้คันหืน
อยากซดน้ำ
อยากซดน้ำจะแกงหาขึ้น
หืน เห็ดข่า เห็ดดินนั่นดอกสองดอก นี่เห็ดดินนี่ เห็ดบ่หืนนี่ เห็ดบ่หืนประมาณนำสี่ห้าดอกนะ เห็ดนี่บ่หืน
มันยังหืนอยู่บ่ยามนี้
หืน แบบของแม่บักซิ่งหันเอาให้หืนนะฮะ ตัวนั้น เออ ตัวเห็ดย่างให้หืนกว่าตัวนี้
แม่นบ่
ของภาษี
เอาหาแต่มาแต่อันนี้เนาะพี่น้อง มาแต่นา
ฮอดโดนเติบเลยแต่ว่า อันนี้
ก็เลยมาตัดตีนเห็ด
สิแกงเห็ด สิต้มหอยแม่นบ่
แม่น ข่อยอยากแกงอีแม่ คันอีแม่แล้วว่าหืนก็นึ่ง
มันจะว่าหืน หอยหอม หอยเดือน้ำแม่
อยากกินแกงว่ะเอื้อยจ้อย
ข่อยอยากนึ่ง
เออ คันเจ้าอยากนึ่งก็นึ่งซะ
เพราะว่ามันหืนก็สิอยากนึ่งเนาะเอื้อยเนาะ
ข่อยก็อยากนึ่ง
ย้อนหยังว่ามันหืน
โหวตซะนะ
โหวตได้เลยนี่
นึ่งสามคนแหละ เจ้าผู้เดียว จะได้กระสนะ
เอาบักนิ้วมาโหวตนำ
บักนิ้วก็ได้กันสองคน
เอาชาวบ้านมาโหวต
เนาะ หางเสียงตกนะ ตกก็บ่ชนะคือเก่ามาประเทศไทย หางเสียงไหลก็ยังบ่ชนะ อีปีชนะคือเก่า เอ้า นี่เนาะ ไม่เว้าซื่อนะ เขาขนาดประชาชนเลือกยังบ่ได้เลย นี่มันประชาชนเนาะมีสิทธิ์เด้ เลือกซื่อ
ๆ นี่ก็แกง
จะแกงกับแม่เพิ่นแกงให้เขาสิใส่
อะไรเกิดจากกระซังมา
คือพอปรับแล้วเราเดือนเนี้ยนี่
เรื่องประชาธิปไตยวะ
ไม่ ของตอนนั้นเขาก็ยังเบิ่งเขา เขาเสียเขาเลย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อ
เอามาเสียงสามเสียงกับเสียงเดียว ไผสิแพ้
สามเสียงกะ อันยังมาประชาชนเลือกบ่ได้ โอ้ย
เสียงหัวถึงใจ
ไปเอาของข่อยลงมา ข่อยตีเลย
เสียงหลายกว่าสอเสียงหน่อยเด้อ
เอาสรุปแล้ว เสียงหน่อยหรือเสียงหลายชนะนี่
จักแล้ว สิให้แกงหรือสิ
เอาข่อยประชาธิปไตยซะ เสียงหลายชนะ หนึ่งเนาะพี่น้อง เสียงหนึ่งค่ะมันหลายกว่าเสียงแกง
โอ้ แต่ประชาธิปไตยเนาะ แต่ว่าอันนี้เนาะ เนาะ ประชาชนเนาะ ตัวนี้
เออ
เป็นความหวา
เนาะ ประชาชนเออ
ขยับ
ถือว่าดีแล้วเจ้าแนวนี้ต่อไป
เกิดจ้อย
ก็แม่นแต่ว่า
เป็นความจะอยู่ ขอยอมประชาชนในสุดนี้เด้อ อันนี้หอยที่เฮาหามาได้นะพี่น้องหอยหามึงเบ็ดนี่แหละ หอยกะสิหนึ่ง
ก็ได้หาหน่อยเท่าหน่อยนะ
คอยได้หลายๆก็หมด
อันไหนสามบ่ได้สี่อีกอะ
หนึ่งใส่กันกับเห็ดเนาะ แล้วก็เสียดพัดผักนำพี่น้องอยากกินพัดผักแห้งๆ
เมื่อคืนก็กินเนาะ
ขั้นให้หนึ่งอันนี้เขาบ่ได้อิ่มเขาได้
บ่ได้อิ่มเขา
บ่อิ่มแล้วมันบ่ได้มันกินเนี่ย
อืม
จักหนึ่งเฮ็ดอิหยังก็ตามเขาบ่เคยอิ่มเขาจักเถื่อ
แกงมันได้สดแล้วติ
ขั้นแกงให้อิ่มแหน่มันสดเนาะ
โอ้คันบ่เฮ็ดอันนั้นอยากแกงอยู่
แต่เฮ็ดบ่ฮึดนะแม่
อันนี้มันสดน้ำบ่ได้นะ
อืม อันนี้เป็นผักเนาะพี่น้องที่เราเก็บมา
ได้บ่ปี
บ่อึดบ่อยาก
ที่ไปเอามาให้กล้วยได้หยาวนี่
เคยกินบ่นี่ก็สิ
โอ้ยกล้วยหมอกินกันยังนี่
ไปเอาเนาะ
เฮาสิเอามาผัดมันปนกันแน่พี่น้องผักบงแน่กับผักเกษตร
อย่าจะมาทันเขาแล้วก็สิไปเอาก่อนไปบ่มีหยัง
บ่มีไผเอาหรอกค่ะบ้าน
นี่ปีนึงได้บ่สิไปเอาก็ยังเบิดก่อน
แม่นบ่
ไปน้ำท่วมเออเขาไปเอามาให้งัวกล้วย
มันสกภาพที่ของห้าบ่อื่นไปหรอก
ใส่เรือเข้าไปสิใส่
ผัดคือจะผัดเมื่อคืนนี่ค่ะมันจังแซ่บ
ตะโกงจะได้ขึ้นท่ามา
เอาแบบนั้นเลยเนาะ
เออรสชาติแบบเมื่อคืนนี่แซ่บได้
ไปเด็ดสั้นๆยอดมันจะเข้า
ไปบ่ได้
จะง่าย
<laughs> มันจังแซ่บเนาะ
เข้าปากนะ
เออ
เอาสิหนึ่งห้อยใส่นะ
หนึ่งหอยใส่น้ำพี่น้อง
ห้อยลงลุม เอาเฮ็ดลง
เอาเฮ็ดโป๊กหอยเนาะ
โอ้ยจะมาขวัญทีเดียว
แกะบ่ได้
แต่ว่าเฮ็ดส่วนได้มันที่มีแต่เฮ็ดฮึดเด้อ
เจ้าก็สิไปยกตีนยกหยัง
มาพี่ดามาสบายดีปลาดุกนะ
ยับมาไกลๆเว้ย
สบายดีปลาดุกเบิ้ง
เฮ็ดดีๆเด้อเด้อ
คือตอนยังหน่อยหาถ่ายคลิปเบาเก่งเก่งพี่น้องน้องเนี่ยว ไปย้อนเบิ่งคลิปน้องเนี่ยวบางอย่างนี่ตอนยังหน่อยเบาเป็นเบาเป็น
ตอนนี้ไปแย่
เบาเป็นโบตอน ถ้าซิมหนึ่งเฮ็ดด้วยล่ะเด้อ
ตัวเอามาแต่นี่ แต่เลือดไปแมงว่าสิมาตัก
เป็นยังค่ะ
ปรุงแล้วพี่น้อง <laughs> ควัน <laughs> ควันกลุ่มเลย
กุมคนกุม
ลองซิมเบิ่งเบิ่งเลยจ้ะคอยว่าคือสิขึ้น
ฮึดได้ยังไงเราฮึดไปฮึดกินหมดแล้ว
อืม
ข้าวเกลือกับเอ๊ะ หน่อย
ขึ้นบ่
เอาบ่วงข้าว
เดี๋ยวถาเศร้าเบิ่ง
โอ้ยยังเศร้าไปหอย ไปย่อไปอีเมลเราอยากเลย
ไป
ผักเกษตรบ่อันนี้ บ่ผักเกษตร
ผักเกษตรน้ำหลัง
เพราะว่าอีเมลเราหิวข้าว
เราหิวข้าวเราหิวข้าว
แม่ มามา นี่ไปเด้อ สร้างมา มาตัวเอื่นผลมาซีมเฮ็ด
พี่น้อง
นี่เมจิแม่ อยากกินข้าวฮะ
กินค่อยๆแน่กันอยากเอาอย่างนี้หยัดดง
กินอิ่มจะกินอิ่มจะคืนพอพระอาจารย์บอกกินอิ่มจะคืนพอพระอาจารย์บอก
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
อย่างเงี้ย ค่อยๆกิน
ป้าแม็กมากินหนึ่งเฮ็ดมื้อนี้
กลืนเอา
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวบ้านมาว่าเนาะ
กลืนเอา
มา
ซุปกับมาว่า
กลืนเอาบ่แน่
เบิ้งสิจิ้มผักเกษตร
บักซุกอันผู้มันอยากฮะ แบบหนึ่งเรื่องหนึ่งเรื่อง
แล้วบ่เลยบอกออกมันกับยามแล้วมันอยู่เทิงแล้วมันอิ่ม
บ่ได้มาบ่
มันบ่ได้ยินบ่จัก
บ่มันบ่ได้ไปพุ่นบ่
แม่ละเปื้อนไอ้ซุกเมียวหุ้งมากิน
ไปนะครับ
เอาหยัง
มันหยังอีกล่ะ
กิน
บ่ได้กินผักเกษตรจากเทื่อไปแต่เกิดมา
หอยนี่แหละแซ่บ
จะเกิดแม่กระโจกินเบื่อไอ้ซุกมันกินหนึ่งเฮ็ด
แซ่บไหม
แซ่บอยู่เนาะ
ไปเถอะ ยัง
แต่ว่า
เออจังนั้นบ่ได้ยินนะ
เป็นแห้งกินหนึ่งเฮ็ด
หอยแบบ
ไปหอดเพื่อนพวก
ไปเถอะหนึ่งเฮ็ดอ่ะ
อยู่เทิงพู้น
เป็นตัวอยู่ท้องเฮือน
เครื่องห้อง
เออมาเออมันกินข้าวนึงเฮ็ด
หนึ่งเฮ็ด
เป็นมาซิมหนึ่งเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดขึ้น
ให้มันนอนได้ล่ะ เสือเอื่อย
เฮ็ดได้ใจเนาะแจ่วเนาะ
เฮ็ดกระพึ่งใส่กันเสีย
แจ่วบ่นัว
บ่นอนบ่
เดี๋ยวมันเผ็ด
เผ็ดหลายเฮามันเผ็ด
อีกหลายพวก
ของห้อยแซ่บ
อันนี้เป็นจังได
จ้ะ อันนี้เบิร์นบาซุก
มันยังไปเอิ้นบ่าวซื้อ
เออบาซุกมาซิมเฮ็ด
ผักเกษตรพี่น้องของมาก
ไปน้องใหม่มา
บ่ไปดอกโดกจักหน่อยก็อายมา
คอยกินเยอะๆเยอะ
บ่ กายย่ามหยาค่ะกู
มีเราอยากตอนหนึ่งเขาข้างใน
ว่า เออ อันนี้มันก็เดิกนะ
เบิ่ง สิซิมเบิ่งขึ้นได้เนาะเฮ็ดอันนี้เนาะ
ได้
มึงเคยกิน
อยากจำจะลายแท้
เนาะ
ตัวเห็ดจะดีนะ
เขาไปจากมึงอยากจางอยู่
สดน้ำก่อนนะ สดน้ำ
เมื่อคืนนี่ฮะพอดี
กินข้าวหุงกินเลยเดี๋ยว เห็ดแก้ว
โอ้ยสบายขึ้นได้ใจค่ะ
แซ่บอันนี้พี่น้องมันขึ้นบ่ได้แห้งนะซ้ำข่อยบ้าน
เฮ็ดได้ข่อยแซ่บ
มื้อบันไดมื้อข่อยพอดีกิน
เนาะ เออพอดีกินแต่ละเทื่อขึ้นกว่านี้
ข่อยแซ่บข่อยมัก
มื้อขึ้นกูเนี่ย
บ่
อืม
อืม
แซ่บดอก ดอกบางๆมันหอม
อืม
เห็ดตัวนี้มันหอม
หอมเห็ดอันนี้ฮะ ไม่ได้มันออกมันก็หอมกลุ่มป่าเป็ดอัน
ถ้าแกงหน่อไม้แซ่บ
ซอสซีได้เติบเนาะแบบไปเนาะ
ของเฮาของจำเครื่องนึงของเซาซี
แม่น
มาแน่แน่แน่ดี
มาแล้วบ่ ยังมาแล้วก็บ่เอิ้นมัน
หอยอันนี้หอยเดือพี่น้อง
แน่เอิ้นเทื่อหนึงสองเทื่อบ่ได้ยินให้แม่เอิ้นอยู่ห้อง
แต่ว่าไผเอิ้นก่อน มา
มันบ่ได้ขึ้นบอกเลยว่าแซ่บอันนี้นี่
ซิมนะ
นั่งใช่ไหมสิออกว่ามา
จะออกวะเนี่ย
เอาออกนะ
ถามคือออกไว้
เห็นร้านมากเลยเศร้าอยาก
เห็นร้านมา
แต่ร้านอื่น
ร้านอิ่มไม่เถาเป็นอิ่มแล้วเนาะ
นะ
ร้านอิ่มไม่เท่าอิ่มเนาะ
สบายดีพี่น้อง กำลังสิเนาะว่าไฟเคาะประตู
ที่แท้แม่นเรากินแต่เฮิงแล้ว
แน่นอน
เห็นยังเอ่ยเดี๋ยวจะเอาทาลายเบามากหรอก
เหลือมากพักเลย
บ่
เอื่อยได้พักเอื่อยมากินพัก
ขึ้นอยู่บ่คนยามนี่
ขึ้นพอดีกิน
พอดีพอดีขึ้นแบบบ่แห้งคือฝนตกคนใหม่เนาะเอื่อยจ้ะ
อืม
อืม
ฝนตกคนใหม่มันขึ้นแห้ง
ไม่อิ่ม
นิ้วให้กินเขา
อีหยัง กินได้ทั้งไม่อิ่มไหมเนี่ย
กินอยู่เฮือนผัว
อันนี้
บ่
หอยเดือพี่น้อง
กับทอดปลา
อืม
ของผม
ตำหมากหุ่งจนเอาว่าจะแนวมากบัดจะ
แนวมักตำหุ่ง
ตกลงเอาหยัง
คือใจเผ็ดจะใส่จักหมา
บางเม็ดนี่ก็ไปกินน้ำหมักหมอเพื่อนกับเขา
หัว
ตำหมากหุ่งค่ะ
อืมเหรอ
เขาตำหมักหงจนอย่างนี้หมักหมอบ้าว่าสันนิ้วแดงเมื่อเพื่อนเขาเพิ่นเพชรแฮะ เขาตำเพชร
กินตัวนี้เบิดปากก่อน
บันออกมาเนาะ ซีมเห็ดนะ
อิ่มได้
เดี๋ยวเนี่ยไปหาเห็ดเก่ง
กำลังแนมหาไผเอ้าคือบ่ครบคือบ่ครบเฮือนพวกนี้ ขาดเอรุ่น <laughs> กำลังมันสิถามหาเอ้าไอ้รุ่นไปไสไอ้รุ่นไปไส
เดือนนาคาอีกไอ้ผู้นั่ง
ไป
เฮ้ย
เด้อ
ไปบ่
จะสิไปบ่
มาโต
ว่าจังซั่นแน่จะไปหรือบ่
อีแห่งสิเงียบเนาะ บ่ไปดอกนะสาวอยู่บ้านอดอยากนำกัน
เขาจะอีกเกิน บ่อยากนำกันนะ
อดอดอดกินอดอยาก
แจ่ว แจ่วมันเผ็ดบ่ด้วยเขาบ่ได้กินกับพริกเคิงว่ะ
แจ่วมันเผ็ด
ออกหอน
เผ็ดอยู่
ปี
ไปปาก
แต่มึงก็
เผ็ด
อยู่ซื่อ
บ่ได้กินชอบสามมื้อสี่มื้อจากมันเผ็ดแห้ง
เจ้าบ่ได้กินเจ้าก็เผ็ดแห้ง
อืม
เขาบ่ได้กินพริกหลายมื้อนะมันมากินแล้วมันเผ็ด
อืมมันก็เผ็ดแห้งถ้าบ่ได้กินได้มื้อถ้าบ่ได้
มันเป็นหยังคือบ่ได้กิน
กระเพาะเฮ้ย
กระเพาะสอดเด้
อืม
ขอโทษ
เจ็บกระเพาะแห้ง
ไผเว้าว่ากระสอบพอจอด
คอยเหือ
บอกเอง
บ่ได้บ่หมอ
บอกเอง
แสบท้องแห้ง
คันไปตรวจก็คือสิแม่นว่าสิสอดเด้อหมอก็สิบอกแล้วมันหลายเทื่อแล้ว
นึกว่าพัดเมื่อคืนนี้นั่งหน่อยว่าคือบ่ใส่
ไอ้เพีย
บ่ได้ใส่ดะ แต่ไปแบบนี้กินได้ แล้วข่อยว่าบ่เผ็ดพ่อกระเพาะข่อยบ่ทันได้สอน
สาดแม่น แซ่บเนาะผักเกษตรศาสตร์แม่นอ่อนแม่นผู้ลาว
มันอ่อนก็มัน
อ่อนก่อน
ใส่มื้อนี้ให้เบิดนำ
จะเก็บมาใหม่บ่นี่
อ่า
ตำบักหุ่งหั่นเบิดนำผักเออ
มันคือสิมีแต่อันนั้นออกมาเนาะ
อืม
กินซุปหน่อไม้กับผักเกษตร
เห็นเลยจะบอก
มันแซ่บดีนะ
กินตำบักหุ่งกับผักเกษตรมื้อนี้
กินแต่ผักเกษตร
จนเบิดบ่
แต่ว่าผักเกษตรอ่อนจริงๆค่ะ
จนเมิดผักเกษตรอ่อนค่ะแล้วก็
มาเด้อพี่น้องถ่ายอยู่บ่เนี่ย
พัดอย่างเดียวเออยังไง มาเด้อพี่น้อง ผักเกษตรอ่อนสิพัดอย่างเดียวขันกินก็ลองพุ่งมันจิแบบมันบวมหนามโผดค่ะปะ
แซ่บคือกัน
มันสิจาง
พอนุ่มคือพวกนี่แหละ
กรอบ
กรอบกรอบกรอบ
กรอบ
กรอบกรอบครับ
กรอบเนาะ
ขอกินแล้วกัน
กินเลย
ยืดได้ ร้อยเหรอถามไปขอไป คนเดียว สุกเอ้ยไปหาเห็ดแต่เมื่อวานนี่พวกเพิ่นขามไป
เออเนาะ กินหอยธรรมชาติเบิ่งกู
ตามไปจ้ะ
เห็ดจนเน่าเบิด
สิดอก
หอยธรรมชาติแล้วมันแสบกว่าหอย
จ่อย
สื่อมันสด
โสด
กูเลยไปเบื้องนั้นจุกเลยได้
เบิ่งไปเบิ่งมาน้อยหนึ่งขึ้นไปน้อยเดียวหนึ่ง
หมู่หนึ่งมันเน่าเนี่ยหมู่ง่ายเนาะ
หมู่หนึ่ง
ได้ยัง
เฮ็ดอันนี้ค่ะ
พวกเขาแกงมาอยู่เที่ยงหน้าบ่มีเห็ดบ่มีหยังใส่
เผ็ดเด้อพี่น้อง เผ็ดแห้ง เดี๋ยวกินข้าวกันเด้อสิเดี๋ยวจบคลิปไปเพียงสมิเนาะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้านึงเฮ็ดบอกเลยว่าแสบมันบ่ได้หื้นแห้งพี่น้องเฮ็ดงานนี่
แต่ผู้ใดบ่มักก็บ่ขึ้น
หื้นพอดี
พอดีกินแต่ว่าสั่ง
เจอกันใหม่พี่น้องบ๊ายบาย